ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะกระสุยนี่สาวสองวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้ากันนะคะทุกคนคือตอนนี้เป็นเวลาโอ้ หกโมงเช้านะคะ คือแบบยังง่วงเลยอะทุกคนคือแบบเพิ่งอาบน้ำนะคะ เพื่อจะไป คืออยากจะจะไปตลาดนะคะ ทุกคนตอนนี้คืออาบน้ำเสร็จแล้วนะแล้วก็ได้ทาครีมทาครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผม
ทุกคนตอนนี้ก็เป็นตอนนี้เป็นหกโมงเช้าเป็นห้าโมงห้าโมงครึ่งนะคะ เอ่อก็คืออยากจะบอกทุกคนว่า คือตื่นมา เมื่อเมื่อเช้าอ่ะ อยากบอกว่ารู้ไหมพูดว่าอะไร อยากกินไส้สังขยาใบเตย คือแบบมันตลกมากแล้วเพื่อนนอนอยู่ด้วยทุกคน
หนูก็เลยนอนบ้านนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนแล้วคือแบบเราพูดไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะ นี่เป็นลิปนะคะ ลิปของเราก็มีอยู่ เฮ้ยอีกแท่งไปไหนวะ เฮ้ยอีกแท่งอ่ะ
หนู
เฮ้ยอีกแท่งมันหายอ่ะทุกคน อดไม่เป็นไรหรอก แล้วก็เพิ่งได้ไปซื้อมานะคะ ทุกคนว่านี่ไง ที่ปัดขนตานะที่ปัดขนตานะคะ
มาคาร่า
แล้วคือไม่ใช่นั่นมันอ๋อไม่ใช่ที่เขียนคิ้วนะคะ แล้วคือคิ้วของอิงลี่มันเป็นเหมือนคิ้วยักษ์อะทุกคนมันมันคิ้วไม่สวยอะ
แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไป ละละเลนกันนะคะ
ไปตลาดตอนเช้าแล้วคือแบบ ง่วงมาก
ตอนนี้เวลาประมาณ
ง่วงมาก
ห้า ห้า ห้าหกโมงได้แล้วแหละ
เดี๋ยวรองพื้นก่อนเนาะ
เดี๋ยวเขาบอกว่ามาหน้าสวย
ใช่
แต่งหน้าเวลาวันนี้เดี๋ยวเราจะ
Used to be your girl, now I'm used to being the girl.
เบา
You sitting on your feelings and sitting on my throne.
เบาๆ เบาๆเหรอ
I ain't got no time for the troubles in your eyes.
เบาๆ แน่ใจเหรอเธออะ
This time I'm only looking at me, myself, and I. I'ma do it on my own now. Now that you're alone, got you looking for a clone now.
คือแบบ ตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะเพิ่งซื้อมานะ
That's how I'm getting down, destined for the center crown.
คะ ถ้าบีบแบบนี้ มันอาจจะเต็ม
Sing it loud like.
นั่นไงบอกแล้วไง บอกแล้ว
이건 아무 감동 없는 love story.
บอกแล้วไม่ฟังนะคะ
어떤 설렘도 어떤 의미도
คือบอกตัวเองแล้วไม่ฟังไม่ยอมฟัง
내게 미안하지만
อ่า ทุกคนตอนนี้เริ่มแบบว่าหน้าขาวหน้าใสขึ้นมานะคะทุกคน เดี๋ยวขอ ก้อนผมแบบ ผมติดมาอีดอก โอ้โห ขาวมากอีดอก
ข้าวมันผีจีนเลยทุกคนนี่ดูยิงที่สาวสาวข้าวมันผีจีน
ขาวมากอีดอก
만남 설렘 감동
เดี๋ยวขอไปปัดหน้าให้เสร็จนะคะ
그리움
เสร็จแล้วค่ะ ขาวมากขาวมากอีดอก ต่อไปนะคะเราก็
처럼 구름 위에 별들 처럼 멀리 가고 싶어.
กล้องนะเดี๋ยวเขา
밝게 빛나고 싶어.
ของมา
Now I'm going slow
เขียนคิ้วแป๊บนะคะทุกคน คืออุปกรณ์นี้ยังไม่ครบนะคะ ก็ไปซื้อยังมาไม่ครบนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปละจะไปตลาด
빛 나는 solo.
ไปด้านหน้าเจ็บ
ใช
I'm going solo lo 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 lo
่
อย่าชวนพี่อยากตอบจะเป็นเหรอ
lo.
ทุกคน
I'm going solo lo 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 lo.
ทุกคน
วาดแบบนี้เลยนะคะวาดแบบนี้ เฮ้ยขอกระจกหน่อย
ลองพูดตัวเอง
เสร็จแล้วค่ะ แต่งหน้าแบบลุคเล่นๆนะคะ แบบตลกมาก โอ้โหตลกมากดอก ไม่ใช่แต่งไม่เป็นนะคะ คือเล่นแบบตลกตลกนะคะ เดี๋ยวก็จะแต่งนะ เดี๋ยวก็จะตกแต่งหน่อยเนาะ ไม่มีคอนแทคเลนส์นะคะ ใครอยากรู้ว่ามีคอนแทคเลนส์ไม่มีนะคะคอนแทคเลนส์ไม่
อย่าไปซื้อนะคะ คือเราดูในติ๊กต็อกมาคือตาแดงเลยทุกคนถอดไม่ออก
แกะยากมาก
เราก็เลยไม่กล้าซื้อ เราก็
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบปัดแก้มมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลอง
อาลิฟ
ไม่ใช่ ลองลิปก่อนนะคะ
แล้วค่ะเสร็จ อ๋อ
มันไม่มีกระจก <laughs> มันไม่มีกระจกกระจกมันเล็กมาก ปากขอบปากก่อนนะคะทุกคน
คือก็เหลืออันนี้ล้างออกล้างล้างออกนะคะทุกคน
ไม่รู้อะไม่รู้ล้างออกหรือเปล่าจะย
ของของไงหนูเราไปซื้อมานะคะเราไม่ได้ทำเหมือนยักษ์เลยอะแก อันนี้ไหมอันนี้คือรองพื้นใช่ไหมขอดูหน่อย
ไม่ใช่ลงโอ้ใช่แต่ว่าฉันไม่ฉันไม่ได้ใช้อันนั้นนะ
ทำไมอะ
มันเหลือนิดเดียวก็เลยเก็บไว้ไปแต่งงานแบบ งานจำเป็น
มีคนมา
ไม่ใช่ที่โอ้ยก่อน
ทุกเดี๋ยวเราไปเขียนคิ้วกันก่อนนะโอ๊ะผิด
ทุกคน เป็นไร
อุ๊ย โต
ทุกคน นี่จะแต่งดูเป็นผีนะคะ โอ้ย ผีนะคะลูกผีลูกผีนะคะลูกผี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  นี่ค่ะทุกคนเมื่อกี้ได้ไปดูลูกผีมาแล้วเนาะตอนนี้คือแบบ เหมือนลิฟต์หมดอะ ลิฟต์หมดอายุหรือเปล่า
อันนี้เราแต่งว่าจริงจังนะคะบอกเลย
อ๋อ
ก็ไม่จริงจังก็หน่อยเนาะก็แต่งว่าสวยๆแต่งว่า
แต่งแบบเล่นๆนะคะแต่งแบบวันฮาโลวีนอะไรแบบนั้นเนาะ
ใช่
โอ้สวยมาก สวยมากเลยนะคะ
ขอทาคิ้วก่อน นะคะ เออที่เขียนคิ้วเราเขียนแล้ว
โอ้โห ผีหรือเปล่าเนี่ย พ้นแต่ผีเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ชุดด้วยเนาะ
อะไร
ชุดแบบหลอนไปเลย ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์แบบหลอนอะ แล้วก็ไปตรงนี้แป๊บนึงให้มันโปร่งๆ อ๋ออย่างนี้แล้วก็ อ๋อ เจ็บมาก
ได้ไหมคะ
ได้ละแต่เราจะไปแต่งผีกันนะคะ ตอนนี้คือยังรีดเสร็จแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนเป็นผีกันเลยดีกว่าไปเลย ทุกคนก็ได้เสร็จแล้วนะคะวันนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ จุดสวยนะคะบ๊ายบายนะคะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำเสร็จไปแล้วนะคะใส่ชุดสวยไหมใครชอบก็ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าไปเลย